วันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ จี ยู เป็นโบรก แปด เอ็กซ์ Trade เรามาวิเคราะห์คู่ จี ยู กัน จี ยู ตอนนี้น่าจะไม่มีแรงขึ้น เจอแนวต้าน อันนี้แนวรับ สีเขียวๆนี่แนวรับ เทรดขึ้น เกิดไส้แล้ว นี่ถ้าจะเข้าก็เข้าได้ เข้าไม้เล็กๆ เดี๋ยวลองเข้าดู เพราะมันน่าจะเป็นเทรนขาขึ้น อ่า เรียบร้อยนี่ หนึ่งดอลลาร์พอ เพราะมันมีไส้ข้างล่างเนี่ย เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ลงแล้วเนี่ย ว่ามันจะขึ้น เดี๋ยวเราดูที่ว่ามันจะขึ้นไหม เวลา เรามาลุ้นกันด้วยด้วยกันท่านผู้ชม มัน มันเทรดง่ายนะ ถ้าเราดูกราฟเป็นอะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยเนี่ย เส้น ห้า วันตัดเส้น ยี่สิบ วัน แล้วก็ indicator เนี่ย มันเป็นของโบรก ถ้าจะใช้งานเนี่ย บัญชีจริงเนี่ย เราต้องเติมเงินให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปเทรด เนี่ย เราจะได้ใช้งาน เรามาดูที่ว่าไม้นี้จะ win หรือจะ loss เวลาอีก ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ลองดูที่จะ win หรือจะ loss เดี๋ยวซูมเข้าไปก่อน โอกาส win มีนะ เพราะเนื่องจากว่ามันห่างเส้น ห้า วันเนี่ย นี่เส้น ห้า วัน อันนี้เส้น ยี่สิบ วัน เอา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 จะเล่นฉันแล้วไหมเนี่ย ขึ้นดิ ขึ้น ขึ้น win หรือ loss น่าจะ loss ซะแล้วล่ะ ดูแล้ว loss ครับ หนึ่งดอลลาร์ ประมาณ สามสิบ บาท เราเทรดเพื่อหาความรู้ อ่า ลง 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 อ่า มันก็ต้องมี loss กันมั่งมาเรื่องธรรมดา ปึ๊บ นี่ อันนี้ sideway อันนี้ไม่ต้องเข้า เราดูรู้เลยอย่างเงี้ย เข้ากระโดน อ่า อย่างนี้มีลุ้น มีลุ้น อันนี้ เราก็ลองไส้มันมีไส้ด้านบน แล้วมีสีแดง ยืนยัน confirm order อ่า ไปเลยครับ sell นี่เราดูกราฟเป็นหลัก อ่า เรามาดูกันที่ว่าจะ win หรือจะ loss จะ win หรือจะ loss จะ win หรือจะ loss อ่า เรามาดูที่จะ win หรือจะ loss เออ เริ่มแล้ว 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 win หรือ loss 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 โอ้ อ้าว win หรือ loss win หรือ loss อ้าว กำไรนะครับ เรียบร้อย